ครับและตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับลูกค้านะครับที่มาทำการจองรถคัน รายแรกนะครับของเรานะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตสอบถามคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อฐานุพงศ์ครับ
อ๋อครับวันนี้เรามาจองรายแรกใช่ไหมฮะรายที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ขออนุญาตสอบถามคุณพี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ
โอ้จะบอกว่าผมมาถึงที่ศูนย์นะครับประมาณตี 5:10ครับ
โอ้โหตี 5เลยนะครับนี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น
ใช่ครับ
ลูกค้าทำการเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ
จริงๆผมอยู่นครราชสีมานะครับ
นครราชสีมาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับแต่ว่าพอดีคือทางศูนย์ที่อุดรเนี่ย
อ๋อ
แฟนผมเป็นคนติดต่อไว้นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลยเดินทางมาที่นี่
ครับแล้วแฟนเป็นคนที่อุดรหรือเปล่าครับหรือว่าที่นครราชสีมาเหมือนกันครับ
เป็นคนร้อยเอ็ดครับ
อ๋อเป็นคนร้อยเอ็ด
ใช่ครับ
อ๋อโหนะครับแต่ว่ามาทำการจองที่รถยนต์ที่ UDONTHANI
อุดรธานีใช่ครับผม
นะครับ
เพราะว่าเดินทางมาทำงานบ่อย ครับก็เลยมาใช้รถที่นี่
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้องเป็นสีขาวแน่นอนครับ
ลูกค้า เป็นสีขาวแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของสีขาวเลย
ใช่ครับ
นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ